สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่2รถสวยนะครับ วันนี้เราก็มาปิดการขายรถขุด1คันนะครับ ก็คือ Hitachi ZX55UR นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสไลด์กันเลยนะครับ ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็เราเดินขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมัดเพื่อความ safety ความปลอดภัยในการขนส่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูในการมัดนั่นเองครับผม